คนอื่นที่มองมะเร็งเนี่ยในประเทศไทยยังไม่อยากคุยกันบนโต๊ะอาหารเลยมะเร็งทุกคนมีโอกาสเป็นนะ
อืมเพราะ ค่ะ
ไม่ได้ว่าเฮ้ยฉันโชคร้ายนะฉันแบบทำไมต้องมาเป็นฉันทำไมต้องมาเป็นครอบครัวฉันจริงๆโรคมะเร็งไม่ใช่โรคที่น่ากลัวไม่ใช่โรคที่
ครับ
อืม
ร้ายแรงเป็นได้ก็รักษาได้
ครับ
ครับ
พอตรวจเจออย่างเงี้ยค่ะแบบขั้นตอนต่อไปเราต้องทำอะไรบ้าง
จริงๆได้ข่าวว่าน้องอินเตอร์อยากเป็นคุณหมอนะอันนี้ดีมาก
เออค่ะแล้วสนใจด้านนี้ค่ะ
นะคืออย่างเงี้ยเราต้องหมั่นดูแลตัวเองก่อนมะเร็งจริงๆตรงนี้เรามี5ขั้นนะครับขั้น0ขั้น1ขั้น2ขั้น3และขั้น4ซึ่งส่วน
<chuckles> ค่ะ
อ๋อ
มากผมจะใช้คำว่า5ขั้น
ห้าขั้น
เราจะไม่ค่อยใช้ว่าระยะสุดท้ายอะไรพวกนี้มันดู
อ่า
อืม
ดาวอ่ะ
ดู
ค่ะ
ก็บอกว่าระยะแพร่กระจาย ซึ่งใน5ขั้นนี้ถ้าเราเริ่มการรักษาได้เร็ว โอกาสการรักษาที่ให้มันหายขาดได้มีสูงค่าใช้จ่ายในการรักษา
ครับ
ก็จะขั้น1ถูกกว่าขั้น 2ขั้น2เนี่ยก็ถูกกว่าขั้น3ถ้าขั้น4ที่เป็นประคับประคองอาจจะค่าใช้จ่ายก็มีเฉพาะค่ามอร์ฟีนแต่จริงๆแล้วในปัจจุบันนี้โรคมะเร็งขั้น4ก็สามารถรักษาได้
อ่า ครับ
โอ
อืม
จริง้ครับ สัก10 ปีที่แล้วหลังจากที่ผมจบแพทยศาสตร์บัณฑิตมาเนี่ยผมได้มีโอกาสไปฝึกงานในหลายๆที่แล้วเห็นความขาดแคลนจริงๆต้องเรียกว่าขาดแคลนของฝั่งการรักษาโรคมะเร็งเห็นเลยว่าคนไข้ต้องมารอคิวแต่ตี 4 ตี 5คนไข้เนี่ยแออัดมากในโรงพยาบาลจังหวัดไหนที่ไม่มีหมอให้ยาเคมีไม่มีหมอฉายแสง
อืม ค่ะ
ก็ต้องส่งตัวนะเขาเรียก refer ไปที่โรงพยาบาลที่มีศักยภาพเหนือกว่าสิ่งที่ทำได้คือต้องขยายโรงพยาบาลที่มีเครื่องฉายแสงผลิตบุคลากรออกมา
ซึ่งเดี๋ยวหมอกก๊วยจะพาไปเดินดูด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ในห้องให้เคมีเนี่ยเขาก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับคนไข้ก็จะนั่งแล้วเห็นหันหน้าหากัน
อ่าหาหน้าหากันเจอกันนี้
ซึ่งพอสมมุติว่าคนที่1 ฉีดยาไปละปรากฏว่า
ครับ ปึ๊บ
อาเจียนคนที่8ที่9ที่นั่งตรงเนี้ยเห็นฝั่งตรงข้ามอาเจียนฉันก็อยากอาเจียน
รอแล้ว
อ๋อ
รอละใช่เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยเราพยายามไม่ให้คนไข้เห็นหน้ากัน
<chuckles>
อ๋อก็เลยมีสองชั้นก็คือ
มี2ชั้น มีชั้นล่างกับชั้นบน
หันหน้าออกไปเลย
ก็จะเห็นทิวใช่มีตัวกั้นมี
โอ้โห
partition ใช่ครับตัวนี้ก็จะ
เอาไปที่ท่านกั้นด้วย
โอ
ใช่ครับแล้วก็โซฟาที่เราทำเนี่ยน้องอินเตอร์ลองนั่งดู
้
เวลาคุณให้เคมีบำบัดเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณเร็วสุดก็ชั่วโมงหนึ่งช้าที่สุดก็ประมาณ6ชั่วโมงเวลาจะลุกเนี่ยคนไข้อาจจะเซ
ช้าที่สุด
เรากลัวเรื่องการหกล้ม เราก็เลยคุยกับทาง
อ่า
ผู้ออกแบบโซฟาว่าทำยังไงให้โซฟาตัวนี้มาส่งคนไข้ถึงตอนที่กำลังจะยืนได้
อุ้ยง่ายมากเลยค่ะคือแบบสะดวกมาก
ในโรงพยาบาลมะเร็งชีวามิตราเรานะครับก็ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลของเราเนี่ยจะมีเนื้อที่ทั้งหมด8ไร่นะฮะ
ฮะ
อืม
เราก็เลยแบ่งพื้นที่ออกมาทั้งหมดเป็น4ตึกเรื่องนี้ สามารถฉายรังสีไปปริมาณมากๆเข้าไปบริเวณก้อนนั้นเพื่อให้ก้อนนั้นหยุดการเจริญเติบโตแล้วก็ฝ่อ
อื
เขาเรียกว่ารังสีศัลยกรรม
ม โอ
เพราะฉะนั้นคน้ไข้ไม่ต้องดมยาสลบไม่ต้องโกนศีรษะไม่ต้องไปเปิดกะโหลกเราสามารถฉายเพื่อไปโฟกัสบริเวณนั้นได้ห้องนี้เนี่ยเป็นห้องที่เราใช้สำหรับการทำ
ครับ
CT สแกนได้
ครับ
เพื่อดูความผิดปกติของอวัยวะภายใน
ครับ
แล้วเราก็สามารถใช้เครื่องนี้ในการวางแผนการฉายแสงได้เขาเรียก CT Simulation
อ
ซึ่งการฉายแสงเนี่ยจะแม่นไม่แม่นขึ้นกับ
ืม
CT Simulation เราก็จะเอาภาพทั้งหมดเนี่ยไปเข้าสู่คอมพิวเตอร์
อ่า
แล้วคราวนี้แพทย์รังสีก็จะไปกำหนดว่าตรงนี้ต้องการฉายเท่าไหร่ตรงนี้ต้องการฉายเท่าไหร่เสร็จแล้วก็จะมีน้องนักฟิสิกส์แฟนคลับของน้องเต๋าอาจจะยังไม่รู้ว่า นักฟิสิกส์คืออะไรเป็นเหมือนไอน์สไตน์ที่ทำเรื่องฟิสิกส์ไหมนักฟิสิกส์ทางการแพทย์คืออะไรจ๊ะ
ใช่ครับ
หลังจากที่รังสีแพทย์ contour นะคะวาดขอบเขตรอยโรคค่ะแล้วก็เป็นอวัยวะข้างเคียงที่อยู่รอบๆขอบเขตรอยโรคค่ะเพื่อให้นักฟิสิกส์เข้าสู่กระบวนการวางแผนการรักษาค่ะตามออเดอร์ของแพทย์
อ่า
มีมิ้นท์กับมีผมสองคนก็ไม่ได้
อ่า
เพราะผมเนี่ยทางกฎหมายไม่อนุญาตให้กดเครื่องฉายแสง
อ้าว
อืม
ฟิสิกส์ก็ไม่อนุญาตกฎหมายไม่อนุญาตให้กดเครื่องฉายแสง
แล้วใครเป็นคนกดล่ะครับ
เนี่ยคนต่อไป
อ่า
น้องแป้งมาน้องแป้งอธิบายหน่อยแป้งว่าเราทำหน้าที่อะไรบ้าง
อ๋อสวัสดีครับ เป็นคนกด
ค่ะตำแหน่งก็คือเป็นนักรังสีการแพทย์นะคะหน้าที่ก็คือเป็นคนที่สามารถที่จะควบคุมเครื่องฉายหรือว่าเครื่อง CT ตรงนี้ได้
ปัจจุบันนี้เรามีเทคโนโลยีการตรวจวินิจฉัยการรักษาการติดตามผลที่ดีมากๆถ้าคนที่ดูอยู่ชมอยู่เนี่ยนะครับสงสัยว่าตัวเองไม่สบายรีบไปเจอคุณหมอเลย
อืม ครับ
จะเป็นคุณหมออะไรก็ได้รีบไปเจออย่านิ่งนอนใจถ้าเจอว่าตัวเองเป็นมะเร็งปุ๊บเนี่ย
ฮะ
ให้เสียใจสักวันสองวันพอ
วันสองวันพอ
อย่าเสียใจเป็นเดือน บางครอบครัวเสียใจเป็นปีซึ่งผมเรียนเลยนะครับว่าให้เวลาเสียใจวันสองวัน
ครับ อืม
หลังจากวันสองวันก็ฮึบขึ้นมาแล้วก็สู้กับมันต่อนะผมมั่นใจมากว่าการรักษาโรคมะเร็งในพ.ศ.นี้ในปีนี้เนี่ยมีโอกาสหายขาดได้สูงมาก
ครับ